Te vo' bene. Si tu le parle miezo americano.
จุดพักชมวิว แล้วก็การสะเทือนใจเล็กน้อย เพิ่งหนีตำรวจมา ตอนนี้ตื่นเต้นครับ ถึงแล้ว วันนี้เรามาสามคันนะครับ คันละสองคนหกคนนะครับ สมาชิกหาย เพราะว่าสะเทือนใจมาก เพราะครั้งที่แล้วมาเจอนะครับ โรงเรียนร้างครับ
ไม่ใช่ร้าง
ไม่ร้างเหรอ โรงเรียนร้างครับ เก่าแก่มาก แต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับที่เราจะมา
ที่เราจะมา
ยังไม่ต้องจับมือ
เซเว่นอีเลฟเว่นครับ วันนี้เรามาเที่ยวเซเว่น
ที่คนที่ไอสีคลาสสิก
นำพ่อขับมาตามท้ายเลยนะ
นี่ครับนำทีมโดย
โอ้ยเป็น
เอ็กซ์วันโง่
เดี๋ยวจะพาเข้าไปครับ
ไม่เห็นครับ
นี่ครับทางที่เราจะเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวอ้อมศาลครับตรงเข้าไปจะเจอทุ่งนา
ปิดหมวกอ่ะ
มีปราสาทในชี้ดูปราสาท
มึงกับปราสาท นี่คือตอนที่เรากำลังขับรถเข้าไปนะครับ เราเจอศาลแล้ว เราก็จะชะลอรถหยุดรถก่อนนะครับ ขอเวลาพักแป๊บหนึ่งครับ เพราะเราจะต้องไหว้ศาลก่อน
Papà l'americano.